สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของไฮเพอร์โบลานะคะ แต่ว่าไฮเพอร์โบลาที่จะสอนในคลิปนี้เนี่ยคือ ไฮเพอร์โบลาที่มีจุดยอด อยู่ที่จุด HK ก็คือจุดใดๆที่ไม่ใช่จุดกำเนิดนะคะ โดยปกติแล้วเราจะต้องศึกษาไฮเพอร์โบลาที่มีจุดกำเนิดก่อนนะคะ แต่ตัวนี้ครูสอนจุด ยอดที่อยู่ที่จุด HK เลย เพราะว่าสามารถใช้ร่วมกับจุด 00 ได้นะคะ เพราะฉะนั้นณตรงนี้เราจะพิจารณาที่จุดยอดเป็นจุด HK ก่อนอื่นถ้านักเรียนเห็นสมการหรือกราฟไฮเพอร์โบลาที่เขาพูดว่าอยู่ในแนวนอน แสดงว่าแกนตามขวางเนี่ยจะอยู่ในแนวนอนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเจอคำว่าแนวนอนปุ๊บ สมการของเราเนี่ยจะต้องเริ่มต้นที่ แนวนอน เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน นี่คือแนวนอน นี่คือแนวนอน เพราะฉะนั้นแนวนอนเนี่ยขนานกับใครแกน x จะต้องเริ่มต้นที่ x x มากับใคร x มากับ h แล้วข้างล่างจะต้องเป็น a กำลังสองเสมอ ไฮเพอร์โบลามากับค่าลบ เพราะฉะนั้นลบด้วย y ลบ k กำลังสองส่วนด้วย b กำลังสองเท่ากับ 1 นี่คือสมการในรูปมาตรฐานของไฮเพอร์โบลา เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องจำเนี่ยก็คือสมการนั่นแหละ สมการรูปเดียวนี่แหละ ที่จะต้องจำที่เหลือนับเอานะคะ ถ้าจำหมดเนี่ยไม่ไหว เพราะเราต้องจำหลายเรื่อง อ่ะ ถ้าแนวนอนย้ำ x ลบ h อยู่ข้างหน้าหรือ x อยู่ข้างหน้า a กับ b a อยู่หน้า b อยู่หลังเสมอ x มากับ h y มากับ k นะคะ ครูเขียนผิดที่ ตรงนี้จุดศูนย์กลางครูต้องขึ้นมาอยู่ที่ตรงนี้นะคะ จากนั้นครูจะกำหนดจุดศูนย์กลางให้ แล้วเราจะมาดูพิจารณาดูรูปกันนะคะ ถ้าครูกำหนดจุดศูนย์กลางอยู่ที่นี่ จุดศูนย์กลางของครูคือ h กับ k ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนจะเริ่มต้นวาดกราฟ จะเริ่มต้นสร้างกราฟ ให้นักเรียนย้ายแกน x แกน y มาอยู่ที่ hk นะคะ ให้มอง hk เหมือนจุด00 อันนี้ถูกเรียกว่าการเลื่อนแกน เพราะฉะนั้นนักเรียนวางตรงนี้ได้เลย เลื่อนแกน x กับแกน y มาอยู่ที่ตรงนี้ ให้จุด hk เสมือนมองว่าเป็นจุด00 นะคะ จุดศูนย์กลางเราอยู่ที่นี่ จากนั้นเมื่อเรารู้ว่ากราฟอยู่ในแนวนอน จากจุด h ไปทางซ้ายไปทางขวาจะต้องมีจุดยอดและจุดโฟกัสนะคะ เพราะนั้นถ้าครูกำหนดจุดยอดให้อยู่ที่นี่ และกำหนดจุดยอดให้อยู่ที่นี่นะคะ แล้วนักเรียนสร้าง ไฮเพอร์โบลามา เราก็จะได้รูปของไฮเพอร์โบลาที่มีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้ครูกำหนดให้เป็น v1 ตรงนี้กำหนดให้เป็น v2 เพราะฉะนั้นจุดยอดเราจะมี2จุดคือ v1 นะคะ แล้วก็ v2 ก็เขียนวางไว้ก่อน จากนั้นสิ่งที่จะต้องจำเป็นค่าที่2 คือไอ้เจ้า v เนี่ยจุดยอดเนี่ยมีระยะห่างจากจุดศูนย์กลาง a หน่วยนะคะ มีระยะห่างจากจุดศูนย์กลาง a หน่วย เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆ นักเรียนจำง่ายๆแล้วคือจุดยอดให้ค่า a ทุกรูปจุดยอดมากับค่า a นะคะ เราก็จะพบว่าจากที่จุดยอดห่างจากจุดศูนย์กลาง a หน่วยนะคะ ณจุดตรงนี้ ณเส้นตรงนี้นะคะ เรามีขนาดความยาว v ถึง v หรือ v1 ถึง v2 จะมีความยาวเท่ากับ 2a ใช่ไหม ไอ้เจ้า 2a ตัวนี้แหละ เขาก็คือความยาวของแกนตามขวางนะคะ ตรงนี้นะ ถัดจากจุดยอดเราก็จะมีโฟกัส โฟกัสจะอยู่ด้านใน ตรงนี้ ตรงนี้ให้เป็นโฟกัส 1 และให้เป็นโฟกัส 2 เพราะฉะนั้นโฟกัสของไฮเปอร์จะมีอยู่ 2 จุด ครูก็จะเขียนโฟกัส 1 แล้วก็โฟกัส 2 ครูลืมให้พิกัดที่ v จากนั้นเรามาดูที่พิกัด v v1 นะคะ เราจะเริ่มต้นที่จุดศูนย์กลางเสมอ ถ้า v1 อยู่ทางซ้ายและอยู่ทางขวา แสดงว่าพิกัดที่ไม่ได้เคลื่อนเลย คือพิกัดแกน y ไม่ได้เคลื่อน เราก็จะแทนค่า h ไว้เหมือนเดิม โทษที แทนค่า k ไว้เหมือนเดิม ตรงนี้นะคะ แทนค่า k ไว้เหมือนเดิม ไอตัวที่ถูกเคลื่อนเนี่ย คือพิกัด h h เคลื่อนไปทางซ้าย a หน่วย เพราะฉะนั้นพิกัด h จะต้องถูกหักออกไป a หน่วย มาด้านขวา a หน่วย พิกัด h จะต้องบวก a เข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ h ลบ a กับ h บวก a โฟกัสเช่นกัน โฟกัสเนี่ยเขาจะวัดจากจุดโฟกัสถึงจุดศูนย์กลาง มีระยะทางเป็น c หน่วยนะคะ เพราะฉะนั้นเอาพูดง่ายๆ ก็คือไอ้เจ้าโฟกัสเนี่ย จุดโฟกัส เราจะให้ค่า c หรือ f1 f2 เนี่ยมีขนาดเท่ากับ 2c นะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมค่ะ โฟกัสเลื่อนไปทางซ้ายก็ h เลื่อนออก c หน่วย เลื่อนไปทางขวา h ก็บวก c หน่วย ส่วนค่า k เหมือนเดิม ก็จะเป็น h ลบ c h บวก c เราจะไปเจออีกค่าหนึ่งที่อยู่ในข้อที่ 6 บอกว่าแกนสังยุค แกนสังยุคนี่ก็คือแกนที่ ตั้งฉากกับแกนตามขวาง หรือพูดง่ายๆแกนตามขวางอยู่ไหน แกนสังยุคต้องตัดนะคะ ตัดฉาก จุดณจุดปลายแกนสังยุคนะคะ ให้ค่า b 1แล้วก็ตรงนี้เป็น b 2นะคะ ค่าตรงนี้ให้ b ตรงนี้ให้ค่า b เพราะฉะนั้นพิกัดของจุดปลายแกนสังยุค ที่ไม่ได้เคลื่อนเลยคือพิกัด x ก็จะได้เป็น h เหมือนเดิม เคลื่อนขึ้น b หน่วยก็จะเป็น k บวก b เคลื่อนลง นะคะ b หน่วยก็จะเป็น h กับ k ลบ b นะคะ เราก็จะได้ความยาวแกนสังยุคตรงนี้ เท่ากับ 2b นักเรียนก็เขียนลงไป ครบหรือยัง เกือบครบแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เมื่อมีค่า c ค่า b แล้วก็ค่า a เราก็จะต้องจำเป็นส่วนที่ 3 คือความสัมพันธ์ระหว่าง a b c เราจะได้ว่า c กำลังสอง คือด้านที่ยาวที่สุดก็คือ c จะได้ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองไปบวกกับ b กำลังสองคล้ายๆพีทาโกรัสเลยเนาะ อ่ะ สมการเส้นกำกับค่ะ สมการเส้นกำกับทำยังไง อันนี้ไม่ยากเลยนักเรียนไม่ต้องคิดอะไรเยอะนักเรียนจับตัวนี้ลงมา จับตัวนี้ลงมา เขียนรอไว้ก่อน ครูก็จะได้เป็น y ลบโทษที x เริ่มต้น x ลบ h กำลังสองส่วน a กำลังสองลบ y ลบ k กำลังสองส่วน b กำลังสอง เท่ากับ1ใช่ไหม ถ้าเท่ากับ1คือสมการ รูปมาตรฐานของไฮเปอร์ นักเรียนจะต้องเปลี่ยน1เนี่ยให้เป็น0ก็จะได้สมการเส้นกำกับ แล้วสมการเส้นกำกับอยู่ไหนล่ะ อยู่นี่ไง ลากผ่านจากจุดนี้ มาที่จุดนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะผ่านที่จุดศูนย์กลาง นี่ดูเละมากเลยลูก เพราะนั้นสมการเส้นกำกับเนี่ยจะมีอยู่2เส้น ถ้านักเรียนวัดจาก แกน x ที่ตรงนี้ไปทีต้าหน่วย เส้นนี้จะได้ความชันมากกว่า0เพราะทำมุมแหลม แต่ถ้าวัดจากตรงนี้ได้มุมนี้ เส้นนี้จะทำให้เกิดความชันเป็นลบเพราะทำมุมปาด นะคะ อันนี้เข้าใจเนาะ เลื่อนลงมาดูสมการเส้นกำกับค่ะ การที่จะหาสมการเส้นกำกับจะหายังไง จริงๆแล้วเดี๋ยวตอนที่เจอโจทย์มันก็จะทำได้ง่ายมากกว่าตอนที่เรามันพิจารณาตรงนี้ แล้วนี่ทำไงก็ได้ให้ y อยู่คนเดียว y ลบ k กำลังสองย้ายไปด้านขวาใช่ไหม ย้ายไปด้านนี้ ก็จะได้เท่ากับ x ลบ h กำลังสองส่วน a กำลังสอง จากนั้นให้ย้าย b ขึ้นไป เราก็จะได้ y ลบ k กำลังสองเท่ากับ b ส่วน a อันนี้ยังกำลังสองอยู่นะคะ แล้วก็ x ลบ h กำลังสอง เอากำลังสองออกจากค่าของ y ตรงนี้ เราจะได้ค่าทั้งบวกแล้วก็ลบ square root b กำลังสองส่วน a กำลังสองคูณ x ลบ h กำลังสอง นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า y ลบ k เนี่ยเท่ากับบวกลบ b ส่วน a คูณ x ลบ h เนี่ยค่ะ สมการเส้นกำกับ เส้นนี้ ก็ไม่ได้ยาก ทีนี้ครูก็จะขอสรุปให้นักเรียนอยู่นิดนึงว่า นักเรียนไม่ต้องจำอะไรเลยนะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องจำคือ 1. สมการรูปมาตรฐานว่าเฮ้ยถ้ากราฟนอนเนี่ย x จะต้องอยู่ด้านหน้า ข้างหน้าเป็น a เสมอ ข้างหลังเป็น b เสมอ นะคะ จุดยอดให้ค่า a โฟกัสให้ค่า c และตรงนี้ที่จะต้องจำก็คือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองแค่นี้ นะคะ ที่เหลือก็นับจุดเอาจะง่ายกว่าอ่ะทีนี้เรามาดูสมการที่อยู่ในรูปแนวตั้งกันบ้าง นะคะ สมการที่อยู่ในรูปแนวตั้ง แสดงว่าแกนตามขวางอยู่ในแนวตั้ง เมื่อพูดถึงสมการที่อยู่ในรูปแนวตั้งปุ๊บเนี่ย ค่า y จะต้องมาก่อนเลยค่ะ y กำลังสองส่วน a กำลังสองลบ x ลบ h กำลังสองส่วน b กำลังสอง เท่ากับ1จุดศูนย์กลางอยู่ที่ hk เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราสร้างจุดศูนย์กลางอยู่ที่ hk สิ่งที่จะต้องทำก็คือย้ายแกนมา เดี๋ยวนักเรียนจะหลงนะ จริงๆถ้าคล่องแล้วก็ไม่เป็นไร แต่กลัวหลง จุดยอดอยู่ที่นี่ แล้วก็จุดยอดอยู่ที่นี่ นักเรียนก็สร้างรูปไป นะคะ เพราะฉะนั้นจุดยอดเนี่ยจากจุดศูนย์กลางเขาจะให้ค่า a เพราะนั้นความยาวแกนตามขวางก็เหมือนเดิมให้ 2a นะคะ ส่วนด้านที่อยู่ตรงกันข้าม แกนตามขวาง ก็คือจุดปลายแกน ทางยุบให้ค่า b เหมือนเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นความยาวแกนสั่งยุคก็จะได้ 2b นะคะทีนี้เรามาดูที่พิกัดจุดยอด ค่าที่ไม่ได้เคลื่อนเลยคือค่า h ค่า k เคลื่อนขึ้นค่า k เคลื่อนลงเพราะฉะนั้นจุดยอด v1 ไม่ได้เคลื่อนเลยคือแกน x ส่วน k เคลื่อนลง แล้วก็เคลื่อนขึ้นนะคะเป็น h กับ k บวก a ทำนองเดียวกันโฟกัสเหมือนกันค่ะโฟกัส1โฟกัส2ระยะห่างระหว่างโฟกัสถึงจุดศูนย์กลางให้ค่า c เพราะฉะนั้นโฟกัสก็จะมี 2 จุดโฟกัส1ไม่ได้เคลื่อนคือ h k ลบ c กับ f2 h k บวก c เสร็จเรียบร้อยนะคะความสัมพันธ์เหมือนเดิม c กำลัง2เท่ากับ a กำลัง2ไปบวกกับ b กำลัง2นะคะสมการเส้นกำกับเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าจะเปลี่ยนไปมันเป็นเส้นตรงก็ลากตรงนี้มาแล้วก็ลากตรงนี้มาเหมือนเดิมนะคะเป็นเส้นตรงเพราะฉะนั้นเราจะได้ y ลบ k กำลัง2ส่วน a กำลัง2ลบ x ลบ h กำลัง2ส่วน b กำลัง2เนี่ยไปเท่ากับ1ก็อย่างที่บอกครูให้ y อยู่คนเดียวแล้วก็ย้ายไปนะคะเราก็จะได้เป็นอะไรอ่ะ y ลบ k กำลัง2ส่วน a กำลัง2เท่ากับ0นะนักเรียนโทษที x ลบ h กำลัง2ส่วน b กำลัง2ย้าย a ขึ้นไปจะได้ y ลบ k กำลัง2เท่ากับ a กำลัง2ส่วน b กำลัง2คูณ x ลบ h กำลัง2เอากำลัง2ออกค่ะ y ลบ k เท่ากับบวกลบ square root a กำลัง2ส่วน b กำลัง2คูณ x ลบ h กำลัง2เพราะฉะนั้น y ลบ k ก็จะได้เท่ากับบวกลบ a ส่วน b x ลบ h นี่คือสมการเส้นกำกับนะคะนั้นเหมือนเดิมไม่ต้องจำอะไรเลยนะคะสิ่งที่พวกเราจะต้องจำก็คือตรงนี้สมการที่อยู่ในรูปมาตรฐานความสัมพันธ์ระหว่าง4ที่เหลือทำเองจุดยอดหาเองนับเองจุดโฟกัสหาเองนับเองนะคะอ่ะทีนี้เรามาเริ่มดูแบบฝึกหัดกันนะคะเป็นแบบฝึกหัดที่หยิบมาจากหนังสือเรียนสสวทนะคะคณิตศาสตร์เพิ่มเติมม.4 เล่ม 2 หน้า 231 แบบฝึกหัดที่ 3.2.5 เพราะว่าหนังสือเรียนสสวทเป็นพื้นฐานที่ดีมาก สิ่งที่โจทย์ให้หาก็คือจุดศูนย์กลางโฟกัสจุดยอดและสมการเส้นกำกับของไฮเพอร์โบลาพร้อมทั้งเขียนกราฟ สิ่งที่ครูคุยกับนักเรียนเบื้องต้นก็คือว่าสังเกตดูว่าใครอยู่ด้านหน้าเครื่องหมายลบ นะคะ x อยู่ด้านหน้าเครื่องหมายลบเพราะฉะนั้นกำกับไว้ก่อนว่าได้กราฟ ใน แนวนอน นะเมื่อกราฟอยู่ในแนวนอน ตัวที่อยู่ใต้ x ด้านหน้าคือ a เสมอ ด้านขวาคือ b เสมอ เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนจะได้ณจุดนี้ก็คือได้จุดศูนย์กลาง HK คือ h อยู่นี่ k อยู่นี่ เป็น 1 กับลบ3เครื่องหมายตรงกันข้ามกับที่มองเห็น เพิ่มเติม คือ a กำลัง2เท่ากับ9 a เป็น3 b กำลัง2เท่ากับ16 b เป็น4ขาดอะไรคะ ถ้าโจทย์ให้หาโฟกัส โฟกัสเขาจะมากับค่า c จุดยอดเขาจะมากับค่า a ส่วนจุดศูนย์กลางคือ hk นะคะ สมการเส้นกำกับไว้พูดทีหลัง เพราะฉะนั้นจะหา c จากไหน จาก c กำลัง2เท่ากับ a กำลัง2บวก b กำลัง2โอเคนะ c กำลัง2เท่ากับ9บวก16เท่ากับ25เพราะฉะนั้นค่า c ก็เลยได้เท่ากับ5ครบองค์ประกอบเรียบร้อย a b และก็ c นะคะ จากนั้นนักเรียนอยากรู้จุดอื่นๆเอา ข้อมูลที่มีไปสร้างกราฟค่ะ ต้องวาดกราฟนะนักเรียน วาดจนกระทั่งนักเรียน คล่องถึงจะหยุดวาดนะคะ เอาใหม่ ตรงนี้ แกน y แกน x นะคะนี้0ไปดูจุดศูนย์กลางอยู่ที่1กับลบ3เราก็ลากไป1 1 2 3ลบ3ตรงนี้ค่ะ ครูบอกนักเรียนเสมอว่าถ้านักเรียนได้จุดศูนย์กลางมาเรียบร้อยแล้วขอให้พวกเราเนี่ยย้ายแกนให้ครูหน่อย แล้วก็การย้ายแกนก็คือเขียนเส้นประเนี่ย ผ่านจุดศูนย์กลางตัดกันเป็นเหมือนแกน x แกน y เหมือนเดิม จากนั้นจุดศูนย์กลางเราอยู่ที่นี่ เราอยากรู้จุดยอด ก็ a เป็น3จุดยอดให้ค่า a ก็นับขึ้นไป3หน่วยนะคะ นับขึ้นไป3หน่วย1 2 3ก็จะอยู่ที่จุดนี้ เพราะฉะนั้นจุดยอดจุดแรกของเราพิกัดที่ไม่ได้เคลื่อนคือแกน x นะ1เหมือนเดิมแต่พิกัด y ขึ้นไป0 อ๋อโทษที อ๋อครูนับผิดโทษที มันต้องนับที่อยู่ในแนวนอน3หน่วยเพราะว่ากราฟอยู่ในแนวนอน1 2 3อ่ะ1 2 3 4ก็จะเป็นจุดนี้ค่ะ v 1เนี่ยก็จะได้พิกัด4ลบ3พิกัด y ไม่เคลื่อนนักเรียนก็สร้างรูป ไปทางขวา เท่าไหร่3หน่วยตรงนี้นะคะ a เท่ากับ3ไปทางซ้ายก็ต้อง3หน่วยก็นับไป1 2 3ก็จะเป็นลบ2จุดนี้นะคะ v 2ก็จะเป็นลบ2กับลบ3นักเรียนก็วาดรูปไป อันนี้ก็3หน่วยเหมือนกัน a เท่ากับ3หน่วย ต่อมา เมื่อได้จุดศูนย์กลาง จุดยอดจุดโฟกัสต้องหา จุดโฟกัสห่างจากจุดศูนย์กลาง5หน่วย นะคะ5หน่วยแสดงว่าต้องนับจากจุดศูนย์กลางมา5หน่วย1 2 3 4 5ก็จะตกที่6พอดี นะคะ6โฟกัส1แล้วกัน เคลื่อนมาถึงเลข6กับลบ3ก็นับมาอีก1 2 3 4 5 6ลบ2ลบ3ลบ4ลบ5โฟกัสก็จะอยู่ตรงนี้ลบ5ลบ3ก็ได้เรียบร้อย นะคะขาดอะไรคะขาดสมการเส้นกำกับ นะคะ สมการเส้นกำกับก็จะลากตรงนี้ ผ่านจุดศูนย์กลางนี่คือสมการเส้นกำกับ นะคะเขียนไว้ก่อน สมการ เส้น กำกับ สมการเส้นกำกับเนี่ยเขาก็จะเป็นเส้นตรง นะคะเพราะฉะนั้นสมการเส้นกำกับเนี่ยจะหาได้จากยังไงครูบอกนักเรียนแล้วว่านักเรียนไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปจำอะไรทั้งสิ้นนักเรียนหยิบสมการรูปมาตรฐาน ซึ่งคือ x ลบ1กำลัง2ส่วน9ลบ y บวก3กำลัง2ส่วน16แทนที่จะเท่ากับ1ก็เท่ากับ0ไปซะ แล้วก็ย้าย y อยู่คนเดียว เล่นด้วย y บวก3กำลัง2ส่วน16นะคะไปเท่ากับ x ลบ1กำลัง2ส่วน9จากนั้นย้าย16ไป ก็จะได้ y บวก3กำลัง2เท่ากับ16ส่วน9คูณ x ลบ1กำลัง2แล้วเนี่ยเอากำลัง2ที่ y ออกจะได้ y บวก3เท่ากับบวกลบ ครูเขียนเอียงหน่อยนะคะเพราะครูจะเขียนลบจาก ครู square root 16ส่วน9 x ลบ1กำลัง2เพราะนั้นจะได้ y บวก3เท่ากับบวกลบ4ส่วน3 x ลบ1หรือ y เท่ากับ4ส่วน3 x ลบ1บวกลบด้วยค่ะลบ3หรือถ้านักเรียนเขียนอย่างนี้ครูก็ไม่ว่า แต่ถ้าไปเจอโจทย์ที่สมการเส้นกำกับต้องเขียนอยู่ในรูปทั่วไป นักเรียนก็ช่วยจัดรูปให้ครูด้วย เพราะฉะนั้นสมการ เส้น กำกับ คือ y บวก3เท่ากับ4ส่วน3คูณ x ลบ1แล้วก็ y บวก3เท่ากับลบ4ส่วน3คูณ x ลบ1นะคะ นักเรียนครูก็ไม่ได้เขียน กำหนดออกมาอีกว่าจุดยอดจุดโฟกัส หรือจุดศูนย์กลางคืออะไร แต่ถ้าจะให้ตอบให้ดีๆ นักเรียนก็เขียนสรุปให้นิดนึงว่า จุดยอด เขาหาจุดศูนย์กลางก่อนเนาะ จุดศูนย์กลาง ก็จะอยู่ที่ลบ1กับลบ3แม่ผิดบ่อยจริง จุดยอด ครูเขียนอย่างนี้นะคะ v เนี่ยอยู่ที่ พิกัดไม่ได้เคลื่อนก็คือพิกัด แกน y แกน y จะได้พิกัด v เป็นลบ2ลบ3แล้วก็ v อีกตัวเป็น4กับลบ3แล้วก็จุดโฟกัส นะคะ f อยู่ที่ลบ5ลบ3แล้วก็ f อยู่ที่6กับลบ3นะคะ